สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายของวันพุธที่ 12 สิงหาคม 2563 ค่ะ หนุ่มนิวมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยนะคะ ทีมงานขนส่งจาก VN Service รถขนส่งแบบสไลด์ออนค่ะ ขึ้นสินค้าเรียบร้อย ยันม่า 51 แรง EF 514T นะคะ ตัวนี้เตรียมจะส่งให้คุณลูกค้าที่คีรีมาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ ไปพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ตัวโรตารี่จับหมุนใหม่จากฟาร์มาเทคนะคะ หล่อๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณอาไรนะคะและครอบครัวค่ะ แวะมาสั่งจองสินค้าเอาไว้นะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดี รับสินค้าวันพรุ่งนี้ 13 สิงหาคมช่วง 9 โมงเช้านะคะ ตอนนี้เราขึ้นสินค้ากันเรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางช่วงเช้ามืดนะคะ ปลายทางจังหวัดสุโขทัยพรุ่งนี้รอรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ขอบพระคุณค่ะ